สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว ก็มาตามคำเรียกร้องนะครับ ช้าไปบ้างต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับทุกท่าน ก็ก่อนอื่นนะครับ อยากจะขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆนะครับ ที่ไปเรียน โหราศาสตร์ไทยนะครับ ของกทมที่ โรงเรียนของในเครือของกทมนะที่อาทรสังขะนะครับ ก็ ขอขอบคุณ เพื่อนๆ ขอขอบคุณท่านรองผอ.ขอขอบคุณท่านผอ.ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ รวมถึงรปภ.ที่นั่นน่ารักทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดใครมีโอกาสนะครับ ไปเรียนที่นั่นครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านที่โรงเรียนนี้น่ารักทุกท่านนะครับ อยู่แถวบางมดนะ ตรงข้ามกับ โรงเรียนมหาวิทยาลัยบางมดนะครับธนบุรีนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ ผมเชื่อว่าตุลาเนี่ยเขาจะเปิดใหม่นะครับ ก็ ก็ขอขอบคุณอีกเช่นเคยนะครับ ไม่รู้ว่าตื้นตันใจกับทุกท่านที่มาเรียนนะ ถ้ามีโอกาสก็ขอได้เจอเจอกัน เช่นเคยครับ มาตามคำเรียกร้องนะ วันนี้ลอตเตอรี่นะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับ เอาไว้เป็นแนวทางนะทุกท่านนะครับ เอาไว้เป็นแนวทาง ชื่นชอบตัวใด ชื่นชอบเลขอะไรหยิบตัวนั้นพอนะครับ ที่สำคัญนะ ผมจะบอกว่าตัวเลขที่ น่าสนใจในการจับต้องนั่นเองนะครับ ผมไม่ได้เบี่ยงแห่นะ แต่เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ สูตรแรกคือกระสุนสูตรเกษตรบดีทุกท่าน นะครับ แปลว่ามีกินมีใช้ไม่ลำบาก อาศัยอะไรนะครับ อาศัยดาวจันทร์นะครับ เป็นเกษตรบดี ดาวจันทร์เนาะทุกท่านอยู่ราศีมีน ดังนั้นที่ทำมุมตีโกน คนที่เรียนนะครับ ที่กทมนะ ตีโกนคืออะไร ฝึกตามนะ ฟังผมบ่อยๆ คุณเก่งเหมือนผมแน่นอน อาจจะเก่งมากกว่าผม เพราะผมแก่แล้ว คุณยังมีโอกาสต่อยอดนะครับ ดังนั้น ดาวจันทร์ตีโกนนับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับต่อจากจุดนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับต่อจากจุดนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับแบบนี้ครับ ได้ห้า จากราศีหนึ่งไปราศีหนึ่ง แต่ว่าเริ่มนับที่ดาวจันทร์นะครับ มีเริ่มนับจากดาวจันทร์ เริ่มนับจากลัคนา เห็นไหมครับ ได้ตีโกนสามเหลี่ยมพอดีเลย เขาเรียกว่ามุม องศา มุมแสงแห่งดาว หรือบางสำนักเรียกว่าตีกูล นะครับ คือกันนั่นแหละนะครับ ก็คือสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นแหละ ดังนั้นได้ตัวเลขอะไรเราก็เอามาใช้เลย ดังนั้นได้ตัวเลขกลุ่มนี้ อาจารย์ตัวเลขมันเยอะ ผมบอกท่านทุกท่านแล้วว่าชอบเลขไหนเอาเลขหนึ่งนะครับ ได้สามตัว นะครับต่อมาต่อมา สูตรนับดาวนับแบบนี้นะคนที่มาเรียนนะนับจากดาวทิศเลขหนึ่งไปหาดาวจันทร์โหราศาสตร์จุกจิกอยู่แค่นี้แหละเวลาผูกดวงเขาบอกว่านับที่ลัคนาราศีเมษเนี่ยจุดราศีเมษเป็นศูนย์ แต่พอคำนวณได้ลัคนาอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเขาเริ่มจากจุดที่ดาวอยู่เป็นหนึ่งเสมอ นะครับจะได้ไม่งงนะครับดังนั้น อาทิตย์คือ เลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบดังนั้นสิบตัวนี้เป็นสิบตัวนี้เป็นสิบเอ็ดง่ายๆนะครับดังนั้นได้อะไรได้เลข ศูนย์เลขหนึ่งเลขเก้านะครับ ง่ายไหมทุกท่านโหราศาสตร์เขาเรียกว่าดาวเคลื่อนดาราคอยนะครับ ต่อมาต่อมาสูตร ทักษะอันนี้พูดนิดนึงคุณแม่ผมนี่ชื่นชอบสูตรนี้บางครั้งสอนลูกชายด้วยนะ <laughs> นะครับบางครั้งสอนเองทำไมไม่จับแบบนี้งวดงวดที่แล้วนะเองก็จับแบบนี้สิลูก <laughs> คือพูดเหมือนเดิมเรื่องอื่นคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะครับคุยเรื่อง เรื่องนี้รู้เรื่องก็คือเรื่องลอตเตอรี่นี่แหละ คุยกันแล้วยิ้มแม่จะนอนยิ้มเลยนะครับดังนั้นผมเชื่อว่าทุกท่านต้องมีโมเมนต์นี้นะครับ การที่เราจะเข้าหาใครสักคนหนึ่ง คุณเชื่อไหมโหราศาสตร์บอกว่าเขาชอบอะไรคุณคุยเรื่องนั้น ถ้าเกิดคุณต้องการประนีประนอมต้องการจะเอออห่อหมกต้องการจะให้ความเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่คุณไปคุยเรื่องอื่นไม่ได้ครับ เขาไม่ชอบดื่มเหล้าคุณบอกว่าโอ้เมื่อคืนที่ผมเมามาเขาชอบไม่ไม่ชอบนะครับคุณแม่ผมคุยอะไรไม่ได้สักอย่างเลยแม่ครับ แม่ผมนะ นะฮะแม่ครับเก็บขยะนี่ไปทิ้งไหมแม่บอกไม่เอาแม่ไม่ใช้ นี่คุยเรื่องขยะกับคุณแม่ผมไม่ได้เลยนะครับน้ำเนี่ยครับแซวคุณแม่นิดนึงนะน้ำที่ซักจากเครื่องซักผ้าแม่จะตักน้ำครับไปรดตามต้นไม้ผมบอกแม่ครับค่าน้ำนะ สองร้อยบาทผมจ่ายให้เอาไหมไม่ไม่เอาน้ำเนี่ยมีประโยชน์เห็นไหมจะบอกว่าไปเทน้ำก็ทิ้งนี่เขางอนดังนั้นคุยได้อยู่เรื่องเดียวครับคือเรื่องหวยหวยเบอร์เบอร์นี่แหละแม่ชอบนะครับคุยเรื่องเป็นตุเป็นตะคุยเป็นชั่วโมงก็คุยไปจบดังนั้นเหมือนกันนี่คือการเข้าหา คนด้วยวิชาความรู้ที่คุณมีนะครับดังนั้นคุณแม่ผมชอบสูตรนี้ตัวเลขที่ผมให้สี่ไว้นี่คือหมายความว่าวันนั้น วันพุธเนาะวันพุธเราก็ จับต้องได้เลขสามเลขเจ็ดเลขหนึ่งและเลขศูนย์นะชอบเลขใดเอาเลขหนึ่งก็พอ ต่อมาต่อมาสูตรยามอัตการเนาะเราคำนวณที่วันพุธยาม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 หกก็ได้ตัวเลขมงคลตามนี้เลย นะครับต่อมาต่อมาต่อมาสูตรที่ห้านะก็คือสูตรที่นักเรียนโหราศาสตร์ต้องฝึกผมขอร้องเขานะว่ามาเรียนโหราศาสตร์นะดาวจันทร์คือ จันทรคติ ดาวอาทิตย์เนี่ยครับดาวอาทิตย์รอบนอกเนี่ยเขาเรียกว่าดาวอาทิตย์นะ เวลาลักนั่นเอง คุณเก่งเวลาลักคุณจะคำนวณได้ทุกอย่างเลย นะครับดังนั้นฝึกผมให้ตำราไปแล้วต้องฝึกนะฝึกว่าคำนวณได้เหมือนผมหรือเปล่า วันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้มันต้องได้พรุ่งนี้ไม่ได้วันมะรืนได้เชื่อผมนะครับ ดังนั้นผมคำนวณให้แบบนี้คุณก็ลองฝึกตามดูนะครับหรือสมัยใหม่เนี่ยเขาเข้าแอปเลยนะครับดังนั้นได้อะไรบ้าง ได้ตัวเลขมงคลตามนี้ลอตเตอรี่ออกช่วงเวลาใดโอ้โหยังราศีตุลอยู่อาจารย์ อะไรก็ตามที่อยู่ราศีตุลขวามาได้ก่อนจับมันไว้มีเลขอะไรเลขสามกับเลขศูนย์ เอาไว้ในใจเลยอุ่นๆกับโอ้โหอาจารย์มีตีโกนมีจตุตไดขับพลนำพลอันนี้มันคือองค์ประกอบที่ถือว่าอะไรถือว่าเขาเป็นดาวประจำตัวเขาดังนั้น ดาวประจำตัวของณวันที่สิบหกกรกฎาคมมีอะไรบ้าง ฝึกนะครับฝึกก่อนที่เราจะไปด้วยกันดังนั้นมุมตีโกณถึงใช่ไหม ได้เลขอะไร ได้เลขกลุ่มนี้ มันจะเยอะก็ช่างมัน นะครับ เขาเป็นแบบนั้นโดยธรรมชาติของโหราศาสตร์ ใครจะบ้าอะไรเราไม่ได้เพราะมันเป็นกฎของโหราศาสตร์กับ ลัคนาอยู่ตรงนี้เล็งมีไหมไม่มีนะครับเอาเฉพาะสีข้างในก่อนนะข้างนอกเดี๋ยวว่ากันนะครับเล็งตรงนับโยกหน้ามีไหมไม่มีโยกหลังเป็นอะไรเลขสาม นี่คือทฤษฎี นะครับ และกฎเกณฑ์เกิดขึ้นคืออะไรอาจารย์ ดังนั้นวงนอกมันก็มีนะดังนั้นผมจะบอกว่าเออสามศูนย์น่าสนจุดแรกอาจารย์ศูนย์จะมาอีกแล้วเหรอโอ้ว่ากันไม่ได้ภาคคำนวณก็เป็นแบบนั้นงวดที่แล้วเนาะบอกว่าหกน่าสนงวดก่อนนี้หกมันก็มีอีกลูกศิษย์ถามว่าอาจารย์หกมันจะมาอีกเหรอไม่เอาได้ไหมเห็นไหมล่ะ เราอย่าไปหลอกตัวเองไม่ได้เขากดว่าเป็นไงก็เอาตามนั้นแต่เราจะสมมติว่าเราซื้อปกติเราซื้อห้าใบเอานะสักใบนึงเห็นไหมติ่งๆไว้กันพลาด เนาะ ดังนั้นผมก็จะมาซอยที่ราศีตุลให้กับทุกท่าน ให้ดูว่าช่วงเวลาขอบเขตของเวลาที่เป็นนาทีเกิดขึ้น ที่ราศีอะไรเริ่มที่ราศีสิงห์ นะครับผมจะคำนวณให้ถึงแค่สี่สิบสี่พอเนาะนะครับเพราะว่าผมว่าคงไม่เกินสี่สิบสี่แล้วแหละนะครับ ดังนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เลขมงคลที่ราศีสิงห์มีอะไรบ้าง มีเลขนี่นะลัคนาตั้งปุ๊บเล็งเลย มีตีโกณมีจตุสไดขับพลนำพลหรือเปล่าเอามาหมดเลยถ้ามีนะครับตัวเลขเยอะเราค่อยตัดทิ้ง ได้เลขอะไรได้เลขสามได้เลขแปดได้แปดห้า ได้เอ่อสามห้านี่คือชุดราศีสิงห์นะ เรียบร้อยโอเคราศีสิงห์ไปแล้วช้าๆนะผมจะพูดช้าๆ ถ้าราศีกันล่ะเล็งไปมี เจ็ดสอง อันนี้เอาไว้สามตัว แล้วก็มีอะไรมีสองมีมุมอะไรบ้างไหม เจ็ดสองโอเคสองสี่ นะครับ กับโยกหน้าโยกหลังได้อะไรสี่เก้า นะครับ ผมไม่ชอบอะไรผมไม่ตัดแล้วนะเพราะว่าครั้งที่แล้วอาจารย์บอกว่าลูกศิษย์ว่าอาจารย์ตัดเลขถูกไปหนูเลยไม่ได้ซื้อเลยโอ้ขออภัยเป็นอย่างสูงเนาะทุกท่านนะ ต่อมาคำนวณที่ราศีตุลนะทุกท่านเหมือนเดิมครับราศีตุลนะ ได้เลขอะไร ได้ ลัคนานะนะครับได้สามศูนย์ก็คือตัวสีขาวกับกับมุมนี้ มุมนี้ได้ ห้าแปด แปดห้าเหมือนเดิมเลขซ้ำแล้วครับมุมนี้ หนึ่งห้า มุมนี้หนึ่งหกเอาที่ท่านชอบเลยนะครับ ต่อมานะครับ เวลาต่อไปเวลาต่อไปนะครับเวลา สี่เอ็ด สี่สองลัคนาตั้งเสร็จได้เลขนี้หกศูนย์กับ แปดหกกับ ศูนย์หกเอ่อขออภัยด้วยแปดศูนย์เอาสักตัวเลขหนึ่งแต่มันมีมุมดาวอีกนะถ้ามุมดาวนี้เหมือนเดิมมันซ้ำนะครับเห็นไหมมันซ้ำมันซ้ำที่ เจ็ดสองกับ กับกับกับเขียนยากเขียนตรงนี้นะกับ สี่เก้าเพราะอะไรเพราะว่ามุมตีโกนคนที่มาเรียนนะ ไม่ใช่ว่าเอาทุกเม็ดแต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริง มันเหมือนกับอารมณ์ที่เรากำลังตอนนี้นะฉันกำลังทานข้าวแต่แฟนเราขับรถ ไปเจอไฟแดงมีคนเดินข้ามเนี่ย คือเวลารักนะครับถ้าเกิดเวลานี้ล่ะ ได้เลขตัวเดิมอีกแล้วนะครับก็คือได้เลขอะไร ได้หนึ่งห้าเห็นไหมมันไม่เยอะอย่างที่เราคิดนะ หนึ่งห้าหนึ่งหกนะกับมีมุมอะไรถึงไหมโอ้มีมีมีนะมีเลขอะไรบ้างมีสามศูนย์นี่ก็เลขเดิมอีกแล้วทุกท่าน มีจัตุสไดขับพลนำพลเสื้อจันไหมไม่มีนะครับไม่ต้องคิดเยอะแต่นั่นมีแค่นี้เอง กับเวลาต่อไปต้องคิดไหมถ้าเกิดผมคิดให้เวลานี้นะสี่ สี่ ห้า ได้เลขอะไรก็เลขเดิมอีกแล้วทุกท่านได้เลขเอ่อสี่เจ็ด ลัคนาตั้งตัวนี้นะเจ้าเรือนนะครับได้กลุ่มนี้สี่เจ็ด สี่เก้า เจ็ดห้า หมดแล้ว นะครับหมดแล้ว เรียบร้อยนี่คือเลขล่างนะครับ ผมสนับสนุนลอตเตอรี่นะนะครับ ต่อมา คำนวณที่ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับที่สิบห้า สี่หก วันที่สิบหกกรกฎาคมทุกท่าน เราก็เอาลัคนามาวางดูว่าเล้งใหญ่คือราศีตุล สิบสามจุดสามหนึ่ง ถึง สิบหกจุดหนึ่งเก้า ในราศีตุลคนที่เรียนเนาะหกสิบแปดนาทีถูกไหมแล้วเราก็มาซอยเป็นนาทีนาทีให้กับทุกท่าน บางคนบอกว่าอาจารย์มัวเมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ โอ้ผมถ้าถ้าถามว่ามัวเมาเนาะครูบาอาจารย์ก็สอนทฤษฎีนี้ นะครับ ตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด นั่นเขาเป็นปรมาจารย์เลยนะครับผมเนี่ยเป็นแค่เสี้ยวเล็กๆของเขาดังนั้นน่ะ ผมว่ามันเป็นความ ลอตเตอรี่หรือหวยเนี่ยมันคือความหวังรู้ไหมครับ เราเนี่ยถ้าเราไม่ชอบลอตเตอรี่หรือหวยอย่าไปทำร้ายความหวังของคนอื่นมันเหมือนกับเราอะเป็นมะเร็งอะ เราเป็นมะเร็งอะ แต่คนบอกว่าเดี๋ยวเองก็ตายแล้วอย่าคิดมากผมถามว่าเขาเสียใจไหมเขาเสียใจนะเราต้องบอกว่าเอ้ยนะเดี๋ยวต้องหายนะเดี๋ยวต้องหายเดี๋ยวคุณก็ต้องแข็งแรงใจเย็นๆอย่ากังวลเห็นไหมมันอารมณ์เดียวกันเลยนะครับดังนั้นนะถ้าเกิดเราไม่ชอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะเราอย่าไปทำร้ายจิตใจเขาคุณจะมีความสุขในชีวิตเลย นะครับโอ้ไม่ใช่ว่าปากเรานี่เอาไปเลาะชาวบ้านเขาไม่ดีหรอกครับเชื่อผม เขาเขาก็ไม่ชอบเขาก็ไม่ชอบคุณบ่น คุณก็ไม่ชอบคุณด่าเห็นไหมครับมันก็เป็นสองแง่สองงามนั่นแหละดังนั้นน่ะทำใจสบายครับ ดูต่อครับรางวัลที่หนึ่งนะกดเลยว่าเราคำนวณที่สี่หกถึงห้าศูนย์เนาะรางวัลที่หนึ่งแสดงว่ามีสามตัวถูกไหมดังนั้น ถ้าคำนวณที่จุดนี้นะนะครับได้อะไรห้า เจ็ดสองอาจารย์ห้ามาจากไหนอาจารย์เจ้าเรือนราศีมีนนะครับเกษตรบดีเขาเป็นห้าใส่เขาหน่อยกับตรงนี้จังๆเลยนะครับก็คือ เก้าแปดห้าเราสลับให้เขาหน่อยนึงเนาะนะครับผมชอบเก้าแปดห้านี่แหละเพราะอะไร เพราะว่าเลขรถยนต์เรานะครับกับวันที่คุณพ่อผมเนี่ยเป็นพศเกิดของคุณพ่อผมเนาะ ต่อมาถ้าลัคนาอยู่นี่ล่ะได้ สามศูนย์หกนะครับกับกับโยกหน้าเป็นอะไร ศูนย์แปดห้านะครับตัดทิ้งเอาตามใจเลยนะครับอย่าคิดมาก ถ้าเวลาออกเวลานี้ล่ะได้ ศูนย์แปดหก นะครับมีอะไรอีกไหม มีอีกนะนะครับมีอะไรมีอะไรเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมครับมีเสี้ยวจันทร์นะครับเพราะนับ ไม่ได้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 นะครับอ่ะไม่เอานะครับเดี๋ยวจะโอเวอร์เกินโควต้าถ้าเวลาออกเวลานี้ล่ะได้หนึ่งห้าหกแต่คุณสลับไปสลับมาตามอัธยาศัยเลยนะนะ ต่อมาต่อมาต่อมาถ้าเกิดออกเวลานี้ล่ะครับได้เจ็ดสี่เก้าได้ห้าสี่เก้า ถ้าเกิดออกเวลาเอานะคือเผื่อมันเกินที่มาราศีสิงห์อาจารย์เผื่อเฉยๆนะทุกท่าน ก็ได้ สาม แปดห้าสลับไปสลับมาหน่อยเด้อนะครับ เอาแล้วแต่คุณชอบทำไมอาจารย์เลขมันเยอะจังสายคำนวณเขาว่าอย่างนั้นหนึ่งนาทีมีผลเสมอ นะครับ และก็อาจารย์ผมเนี่ยสไตล์อาจารย์ผมนะนะครับพ่อครูสอนไว้จับแบบนี้ลูกง่ายดีอย่าคิดเยอะนะอันนี้พ่อครูน่ารักมากนะครับท่านก็ไปไปเป็นทวยเทพอยู่เบื้องบนไปแล้ว นะครับท่านก็เป็นที่รัก ของลูกศิษย์ลูกหานะครับถ้าใครมีโอกาสก็ไปเรียนกับตระกูลเลี่ยมชลัดนะเขาเก่งเรื่องนี้มากนะครับ อ่ะ สายจับเนาะได้อะไรได้ ห้าแปดเก้าหนึ่งนะครับได้อะไรอีกได้ ห้า เจ็ดสองได้สองอ่าได้แล้วนะครับได้อะไรอีกได้ได้นี้ ได้แปดหกศูนย์ก็ตัวเลขซ้ำนี่แหละทุกท่าน เขียนได้สวยหน่อย เวลาไปสอนลูกศิษย์อาจจะรำคาญลายมือผมเนาะ นะครับแต่ผมก็บอกทุกท่านทำใจนะฟังเอาฟังเอาอัดเอาจดเอาบันทึกเอานะครับหนึ่ง ห้าหกนะครับเซตนี้ เลขเซตนี้ได้ เจ็ดสี่เก้า แล้วก็วงใน ได้เอ่อ สี่ห้าเก้าน่าจะหมดแล้วเนาะอ้าวได้เซตวงนอก เซตวงนอกได้ อาจารย์จะร้อยตัวแล้วเนาะไม่ไม่ขนาดนั้นแล้วครับเราก็ตัดเอานะครับได้ ห้าอ่าขออภัยด้วยได้สามห้าแปดหมดยังได้กี่ตัวแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวเราก็เลือกสักใบหนึ่งถ้าผมเลือกนะ ถ้าผมเลือกเล้งใหญ่เขาบอกว่าอยู่ราศีเนี้ย เล้งใหญ่บอกอยู่ราศีนี้อ่ะขาดตัวหนึ่งก็คือศูนย์สามหก นะครับเล้งใหญ่อยู่ราศีนี้ผมก็จะเลือกศูนย์สามหก แล้วก็เจ้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ้าเนี่ยเจ้าเจ้าเจ้า เจ้าหนึ่ง ห้าแปดหนึ่งห้าแปดอยู่นี่เนี่ยไหมเอามีแต่หนึ่งห้าหก เอาขาดอีกแล้วนะครับขาดเนี่ยผมก็จะเลือกเจ้าเจ้าเนี่ยหนึ่งห้าแปดเพราะเล้งใหญ่บังคับเขาเรียกว่าเล้งใหญ่บังคับ อย่างอื่นผมก็แล้วแต่ผมละทีเนี้ยหลักๆผมจะซื้อตัวนี้แหละ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเล้งไม่บังคับแบบผมก็จะไปเลือกตัวอื่นนะครับมันมีโหราศาสตร์เล้งบังคับก็คือลัคนาบังคับนั่นเองนะครับ ส่วน ตัวเลขสรุปเนาะดังนั้นก็จะมี หนึ่ง หกเก้าเยอะสุดนะครับส่วนอันนี้คือโคตรนวางหรือนวางโคตรคือมีตัวเลขซ้ำในลัคนาเดิมเขาเรียกว่าสำทับลงไปนะครับสายเจ้าเรือนเขาชอบมากเราก็ คัดสรรตามอัธยาศัยส่วนสูตรพิเศษเยอะเกินไปนะครับตัดทิ้งเลยเยอะไปนะครับอาจารย์จะตัดตัวถูกนะก็แล้วแต่นะครับก็มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับดังนั้น ตัวเลขกลุ่มที่น่าสนใจในความคิดผมก่อนนะยังไม่รู้ว่าสรุปอะไรคือผมจะอ้าวนี่แหละเพิ่มหนึ่งใบ หนึ่งใบ หนึ่ง หนึ่งห้า แปดหนึ่งใบศูนย์สามหกหนึ่งใบหนึ่งสองโอ้ไม่เหลือบาทกว่าแรงทุกท่านเนาะลอตเตอรี่นะครับ ดังนั้นตัวเลขมีอะไรบ้างนะครับก็ตามนี้เลยนะครับชื่นชอบตัวใดก็เอาเลขหนึ่งก็พออย่าไปซื้อเยอะอย่าไปเบี่ยงแหนะนะครับเสียดายตังค์ คนมันจะถูกก็ถูกอ้าวอาจารย์พูดอย่างนี้ได้ไงคนมันจะถูกก็ถูกผมคุยกับแม่ผมนะแม่เอ้ยเจ้าเจ้าอย่าคิดหลายเด้อ เจ้าเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อยู่แล้วเห็นไหมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้คืออะไรทุนเดิมของคุณเนี่ยมีลาภะหรือไม่ ถ้าทุนเดิมคุณไม่มีลาภะคุณต้องรอดาวจรมาช่องลาภะคุณตอนนั้นแหละคุณมีโอกาสมีโชคแต่ถ้าเกิดทุนเดิมคุณมีลาภะเนี่ยคุณต้องเสี่ยงโชคเพราะดวงชะตาบอกว่า คุณเกิดมาเพื่อสิ่งนั้น นะครับผมเนี่ยเป็นคนไม่มีโชค ซื้อให้ตายนะครับถ้าไม่ใช้เงินจริงไม่ถูกรางวัล อย่างที่บอกว่าถูกประจำเลยนะครับไม่ใช่ถูกประจำคือนานๆที่โอ้เอาเงินไปซ่อมรถ รถมันเก่าแล้วโอ้โหดูดีก็ถูกเนี่ยซื้อมาลูกศิษย์ฟังนะได้ แปดพัน เออได้ หกพัน ซ่อมรถไป แปดพัน <laughs> เอานะเทวดาให้เติมไป สองพัน เห็นไหมดีกว่าต้องชัก เงินตั้ง แปดพัน เราเสียดายตังค์เห็นไหมเทวดาเทวดาเราทุนเดิมแล้วมีไม่มีอ่ะเทวดาจะให้เราแบบนี้แต่ถ้าเกิดทุนเดิมเรามีลาภะนะโอ้เราไปดูเลยว่าลาภะเป็นดาวอะไรเราก็ไปไหว้เทวดาองค์นั้นเราดูไปดูเลยว่าเทวดาองค์นั้นอยู่ณจุดใดภพใดไปซื้อกับคนนั้นไปหาคนนั้นคนนั้นแหละเป็น จุดกำเนิดของโชคชะตาของเรา เห็นไหมครับโหราศาสตร์มันไม่ยากอย่างที่คิดนะถ้าเรา สังเกต นะครับแล้วเราจะ ได้เลขมงคลโดยไม่รู้ตัวดังนั้นก็ ก็ขอขอบคุณนะถ้าท่านใดสนใจจะเรียนพื้นฐานโหราศาสตร์แต่เรียกว่าอัดแน่นไปด้วยสรรพวิชานะครับ ไปสมัครเรียนได้นะครับที่แถวบางมดแหละครับ เขาเรียกอะไรเนาะนี่ลูกศิษย์ต้องด่าผมแน่เลย <laughs> ลูกศิษย์ต้องบ่นผมไม่ให้ด่านะครับคืออาทรนะผมจำได้อาทร <laughs> ขออภัยไปยังสูงขออภัยนะผอจะโกรธผมนะครับดังนั้นก็ฝากไปสมัครเรียนนะครับที่นี่ทุกท่านน่ารักรปภยังน่ารักเลยเอาอย่างนี้เลยกันนะครับดังนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ผมและน้องแอดมินด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ